ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านทั่วโลกเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ มาพ้อศาลใหม่ค่ะ มากับทางช่องมาวิน มาพ้อศาลแต่ว่าเลี้ยวเข้าไปศาลเพิ่นเขียนว่า ปู่ดำเนาะค่ะ มา เจอศาลใหม่ สังเกตดีๆเนาะค่ะท่านผู้ชม มาพ้อศาลใหม่ยามใดเลขมักเข้าค่ะ นี่ กับศาลปู่ดำเนาะค่ะเนาะเป็นงวดของวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าต๋อยคนมีเซ้นมาวินชาแนล พร้อมทั้งทีมงานเนาะค่ะ สิพาไปหาโชคหาลาภไปตาม ศาลต่างๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมมาเจอศาลใหม่ ศาลใหม่นี่เลขมักเข้า เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่า ศาลใหม่นี่มาขอโชคขอลาภเพิ่นเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะไปค่ะท่านผู้ชม ค่ะนี่เนาะค่ะเนาะ มาเจอศาลใหม่แต่ว่า ศาลอยู่หม่องนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม บริเวณสถานที่รอบๆมีแต่ต้นไม้ใหญ่ค่ะ ต้นไม้ใหญ่ขึ้น บริเวณข้างศาลรอบศาลนี่ ป๊าดแต่ว่าถ้ามายามมื้อคืนนี่เป็นตาย้านเนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มานำกันสองช่องเนาะค่ะ ป้าต๋อยคนมีเซ้นพร้อมทั้งมาวินชาแนลเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม บริเวณป๊าด สถานที่สถานที่หม่องนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหม่องหนึ่งเนาะค่ะ บรรยากาศรอบๆนี่ร่มรื่นเย็นสบายเนาะค่ะท่านผู้ชม กับศาลปู่ดำเอ้า ป๊าดศาลปู่ดำโอ้ยเพิ่นมีบ้านเลขที่พร้อมเนาะค่ะท่านผู้ชม เนี่ย นะคะเป็นตาศักดิ์สิทธิ์อีหลีค่ะท่านผู้ชม เบิ่งต้นไม้แต่ละต้นเนาะค่ะเนาะเนี่ย เดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนี่ยต้นไม้แต่ละต้น ธรรมชาติค่ะขึ้นเองธรรมชาติสร้างสรรค์เนาะค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ยล่ะ ป๊าดเป็นเครือเป็นต้นไม้ใหญ่บริเวณรอบๆศาล ร่มรื่นเย็นสบายเนาะค่ะท่านผู้ชม เนี่ยแต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับป้าต๋อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทางช่องมาวินนำเนาะค่ะ
เอาป้าต๋อยมากับไผนี่
มากับมาวินชาแนล
มาวินอยู่ไหน
ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเฮ้ยอยู่หม่องตรงนานี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับ วันนี้มาด้วยกันสองช่องนะครับ
เอา
ศาลไม้มันมี สถานที่เพิ่นร่มรื่นเนาะต้นไม้
แม่นเนาะเบิ่งเบิ่งบริเวณรอบๆดู
ต้นไม้ มีต้นไทรที่ไป มันไปคือคือหมายความว่าไปเกาะไปเกาะตามต้นต้นจิกต้นนี้ขึ้นขึ้นงามนะครับท่านผู้ชม
อืม อันนี้เขาเอิ่นคือเอิ่นธรรมชาติสร้างสรรค์แม่นบ่นี่
ต้องครับ ธรรมชาติสร้างมาได้สวยงามนะครับเพราะว่า
ธรรมชาติสร้างมา สวยงามค่ะ
ตรงนี้ว่างยายต่อยนี่บ่ต้องไปกางเต็นท์กางหยังไงบ่ต้องไปมุงหลังคาเขามานี่นี่เย็นสบายเลยครับท่านผู้ชม
แม่น เย็นสบาย นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
เป็นเที่ยต้นไม้ต้นไทรนะครับ เท้าไปหากันแบบมันเห็นให้เป็นลมเงาเย็นสบายเลยนะครับท่านผู้ชม
ป้าดเป็นตาศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นอีหลีเด้เบิ่งเนี่ยล่ะ เบิ่งข้างในในศาลดู
แม่ ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้าดบริเวณรอบๆเนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวมาด้านหน้า
บ่ต้องกางเต็นท์คือมาวินว่า ร่มรื่นเนาะค่ะท่านผู้ชม ข้างล่างนี่เป็นบริเวณ โฮมนี่ เย็นสบายค่ะท่านผู้ชมเนี่ย บริเวณรอบๆเนาะค่ะ นี่ค่ะข้างนี่ทางนี้ก็เป็นด้านหลังศาลเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ศาลใหม่เนาะค่ะ เจอศาลใหม่สังเกตเนาะค่ะ
ดำห้าหกแปดบ้านเลขที่เพิ่นบอกยังไง
ฮะ แมนแมนบ้านเลขที่
บ้านเลขที่เพิ่น เลขงามเลย
อ๋อ
เลขสวยมากครับท่านผู้ชม คือศาลปู่ดำนะครับ
แดด แดดแรง นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ศาลปู่ดำบ้านเลขที่ ห้าหกแปดเนาะค่ะ สาธุเด้อบ้านเลขที่ปังเลยงวดนี่ ปังแท้แน่นอน
ไป
ศาลใหม่
เดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียน ของเซ่นไหว้ ไปกราบไหว้ไปบอกกล่าว ปู่ดำไปไปยายต่อย
ไปไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
โอเคครับ
กับศาลปู่ดำค่ะไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคขอลาภกับเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ กับไฟมานำบ่
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเอฟซีทั้งช่องป้าต๋อยและช่อง
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี ทางช่องมาวินนำเนาะค่ะเนาะ
มาวินชาแนลด้วยนะครับผม
พร้อมทั้งช่องป้าต๋อยเนาะค่ะ
ครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมทั้งสองช่องนี้ไม่เคยมาศาลนี้เลยนะครับ
อันนี้ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยยายต่อย
ค่ะ
ครั้งแรกเลย
แต่ว่าศาลเพิ่นร่มรื่นดีเนาะ
เมียน
เย็นสบายเลย
แต่ว่านุ่มอามันเคยมาอยู่นุ่มบามครับบอกให้มาเนี่ยนำมาแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาเพราะว่าเพิ่นติดภารกิจ
ค่ะ
ครับผมก็เลยมากับอาต่อยสองคนพอท้องแรกกับติดภารกิจนะครับ
แม่นค่ะ เดี๋ยวมาเตรียมของกราบไหว้อจุดธูปจุดเทียนกราบไหว้ขอโชคขอลาภเพิ่นเนาะค่ะเนาะศาลใหม่นี่
ปกติ พอศาลไม่เลขมักจะเข้าเด้ต่อย
แม่นค่ะ
เลขมักจะเข้าเลขเทียนยังไงที่ต่อยแต่ว่าล่มเลย
อือฮึ
ลมนะครับท่านผู้ชมลม
ลมแห้ง ลมแห้งเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าบรรยากาศดีอย่างคักเลย บรรยากาศร่มรื่นเนาะค่ะ สาธุปังๆเด้อ งวดนี้โอ้ลมแห้งต้นไม้ดอกไม้เพิ่นเนาะค่ะก็ได้นำของมาถวายเพิ่นเนาะมีวินเอาอั่นเอาถ้วยหน่อยมาใส่ขนมนะ
สาธุ
สาธุ
อันนี้ป้าต๋อยเราก็อธิษฐานขอโชคลาภนำ
แม่น
น้ำปูปูดำแล้ววันนี้ก็
ปู่ดำ
ตามขอจุดเลขธูปนี่ขอให้เขาสามตัวตรงๆของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อปู่สาธุ
สาธุ แต่ว่าชาวบ้านเพิ่นอยู่นี่แหมบ้านเพิ่นอยู่ข้างๆนี่
อืม
เพิ่นว่าผู้ใดอยากได้อิหยังอยากบนบานศาลกล่าวมาขอกับเพิ่นเลย
อืม
ปู่ดำนี่
ได้ได้สมปรารถนาเลย
แม่นได้สมปรารถนา
อ๋อ
ท่านผู้ชมก็ขอเพิ่นเด้อค่ะ ตั้งจิตอธิษฐาน ขอเพิ่นเลยค่ะอยากได้อิหยัง อยากได้โชคได้ลาภบ่สุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่หน้าที่การงาน ขอเพิ่นเลยค่ะท่านผู้ชม เนี่ย เพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลีค่ะ ในละแวกนี้ก็ แสดงว่าชื่อเสียงเพิ่นนี่ ดังไปไกลอยู่เนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นเป็นปู่ดำปู่ดำที่ศักดิ์สิทธิ์
ปักใส่นี่ ปักใส่นี่ถ้ามีใบไม้
บ่ปักใส่ธูปก็ได้นี่กระถางธูปเพิ่นมีอยู่ อันนี้ขนมเพื่อมาถวายเพิ่น ขนมเปี๊ยะสาธุ แต่ว่าลมลมแห้งจุดธูปจุดเทียนก็ยากเนาะค่ะ
ลมแรงมากครับท่านผู้ชมเอ้ย อยู่ใส่กระเป๋าจังซี่แหละ กระเป๋าของพี่ได้จะได้ ลมแรงนะครับถ้าไม่เอาใส่ นะครับที่กำบังอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมธูปไม่ติด ขี่ก็ไฟขึ้นกระดับขี่ก็ไฟขึ้นกระดับ
เพิ่นชื่อว่าปู่ดำมาแต่
แม่น
ปู่ดำ บ้านอิหยังก็บ้านนี้เพิ่นเอิ้นบ้าน
บ้านมหิงสารัก
มหิงสาราม
แม่น
บ่แม่นบ้านหนองควายน้อยบ่ แม่นอยู่เนาะ
โอ้เห็นป้าย บ้านมหิงสาราม
อืม
บ้านมหิงสาราม
เนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเตรียมขอโชคขอลาภกับปู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อ
องค์ปู่ดำมื้อนี้ลูกหลานมาวินชาแนลพร้อมด้วยป้าต๋อยคนมีเซ้นก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ซึ่งถือว่าเป็นบุญวาสนาถือถือว่าเป็นบุญตาบารมีที่ได้มาพบพ้อศาลปู่ดำซึ่งได้ยินแต่คำกล่าวเขาซาเขาลือว่าปู่ดำเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์มีความศักดิ์สิทธิ์มีความเมตตาปราณีต่อคนในชุมชนในหมู่บ้านในละแวกนี้ซึ่งมาอธิษฐานบนบานขอสิ่งใดก็ได้ดังใจปรารถนามื้อนี้ลูกหลานได้ยินกิตติศักดิ์ได้ยินบารมีได้ยินคำกล่าวสรรเสริญชมบารมีของปู่ดำว่ามีอิทธิฤทธิ์มีความเมตตาลูกหลานจึงได้ดันด้นเดินทางมาตามคำบอกเล่าก็ได้มานำหาจนได้มาพ้อก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาบารมีลูกหลานที่ได้มาพบพ้อได้มาสักการะกราบไหว้ได้นำของมาเซ่นไหว้ปู่มื้อนี้ลูกหลานก็ขอเป็นสะพานบุญเชื่อมไปกับ เอฟ ซี ทั่วโลกทุกท่านทุกคนที่กำลังรอติดตามรอชมอยู่ลูกหลานอยากมาขอโชคขอลาภเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สิบหกธันวาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกถือว่าเป็นครั้งแรกและงวดแรกที่ลูกหลานได้มาขอนำปู่ขอให้ปู่ได้โปรดพาให้ลูกหลานได้โชคลาภไปฝากไปต้อน เอฟ ซี ทางบ้านทุกผู้ทุกคนทั่วโลกด้วยเถิด
สาธุปังๆเด้อปู่งวดนี้
สาธุเอ้าคือมีหมาดำ
อืมเห็นยางคอแคกคอแคก
ท่านผู้ชม มีเสียงอะไรนี่มีหมาดำมายืนอยู่ตรงนั้นนะครับท่านผู้ชม
อืมมายืนเบิ่งอยู่
เดี๋ยวแป๊บก่อนให้ท่านผู้ชมเบิ่งมีหมาดำมาท่านผู้ชม
หมาดำเนาะค่ะท่านผู้ชมหรือว่าเสียงคนย่างใบไม้คอแคกคอแคกแต่แท้เป็นหมาดำ เป็นตาศักดิ์สิทธิ์อีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอยู่ต่อหน้าปู่ดำแล้วเนาะค่ะเนาะ
ไปนะครับเดี๋ยวไปเตรียม
ท่านผู้ชมอยากบอกกล่าวอิหยังอยากขออิหยังบอกกับต่อหน้าปู่เลยเด้อค่ะท่านผู้ชมว่า
ครับกล่าวขอโชคลาภเขย่าเซียมซีก่อนนะครับท่านผู้ชมแรงมากเลยนะครับ
ยีวิน หมาดำมีมีตาเดียวเด้ อีกตาหนึ่งเป็นตาตาเพิ่นอันนี้แหมบ่บ่แม่นตาปกติแหม ตาแบบเป็นเป็นสีฟ้าเลยเบิดเลยข้างหนึ่งข้างหนึ่งเป็นตาปกติ
ปู่ดำเพิ่นเป็นบริวารเพิ่น
บ่รู้คือกัน เพราะว่า
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเขย่าเซียมซีขอโชคลาภกับปู่ดำ
ให้มาวินเพิ่นเขย่าเซียมซีเนาะค่ะเนาะ
สาธุขอสามตัวตรงๆเด้อหรือท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกปังๆดังๆให้ชื่อเสียงก้องปัตตภีก้องโลกไปเลยเด้อปู่เอ้ยสาธุหมายแรกครับท่านผู้ชม
ไม้แรกเนาะค่ะ
หมายเลขหนึ่งครับ
ไม้แรกหมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ไม้ที่สองค่ะ
หมายที่สองหมายเลขเก้าครับ หมายเลขเก้า
หมายเลขเก้าหนึ่งเก้า
เก้ากับหกพี่น้องกันหรือตัวเดียวกันนะครับเก้ากับหกหนึ่งกับเจ็ดก็พี่น้องกันนะครับ
หนึ่งเก้าเนาะค่ะหึ
ไม้ที่สามหมายเลขสองครับ
หนึ่งเก้าสองค่ะท่านผู้ชม
หนึ่งเก้าสองนะครับหนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสองสาธุเด้อปังแล้วงวดนี้หนึ่งเก้าสองเนาะค่ะแต่ว่าเลขธูปคือไหมซาเนาะมันบ่ซา
แต่ว่าไม่ต่อย
หืม
แจ้งว่ารูปปั้นองค์องค์ปู่ดำองค์เก่านะครับท่านผู้ชมตรงนั้นนะครับเกิดการชำรุดเพิ่นก็เลยสร้างองค์ใหม่ขึ้นมาแทนนะครับนี่คือองค์ใหม่
เก้า อันนี้เป็นไม้เด้ ไม้แกะสลักไม้
กะกะบ่แน่ใจว่าเป็นไม้หรือปูนแต่ว่าคล้ายๆไม้เพิ่นมาทาลงลงสี
เออ อืม
นะครับท่านผู้ชมถือมีดดาบแล้วก็มี
เอิ้นอีหยังนั่นกีโอ้อิหยังก็
มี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 สามงามคล้ายๆกับอ่าเอ่อจายมพิบาลไหมครับท่านผู้ชมแต่ว่ากับบ่แม่นนะครับ
อืม
อันนี้อาจจะเป็นปู่ตาเนาะ รูปปั้นปู่ตา นี่คือปูปูดำ ประมาณนั้นบ่
อืม
นี่คือข้อสันนิษฐานของผมนะครับท่านผู้ชม
อันนี้ก็องค์ดำคือกันเด้
อืม
โอ้ บ่แน่คือกันอาจสิ
ตอนนี้ธูปธูปกำลังไหม้ ได้สองตัวนะครับ
ฮะ
เนี่ย
หนึ่งเก้าสองบ่
เมียน
อันนี้ก็เห็นเลขสองเลขเจ็ดแล้ว ตัวเดียวกันต้น
ก็เจ็ดกับหนึ่งพี่น้องกัน
แมน
เดี๋ยวดู
แล้วก็มีสอง
ดูว่า
อันนี้สอง
ตัวที่สามจะเป็นตัวอะไรตัวที่สองเป็นเลขเจ็ดแน่นอนแล้วนะครับ
แมนค่ะ แต่ว่าคิดว่าเพิ่นต้องให้เพราะว่ามามามาเจอศาลใหม่ครั้งแรกของป้าต๋อยกับมาวินเนาะค่ะเนาะเพิ่งมาเจอ
เลขมักจะเข้านะครับท่านผู้ชม
เพิ่นมักสิให้เข้า แสดงว่าปู่เพิ่นนั่นนี่อยู่เด่นปู่เพิ่นมักดูดบุหรี่อยู่เด่นเนาะ
อืมมีมีหอดมีหอดกงกงเป็ก
เออเพิ่นเปกอ๋อเพิ่นมักเปกนำตอน
อืม มันปะนะ
อืม อ๋อคันเข้าสามโตตรงๆนี่เนาะ มางวดหลังนี่สิมีน้ำปานะมาให้ปู่ดำนำ
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ในจังหวะที่รอเลขธูปเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมดูตามจุดต่างๆก่อนนะครับ
แม่นค่ะ
นะเพราะว่ามีมีรูปปั้น นะครับรูปปั้นปู่ดำที่ชำรุดนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งว่า
องค์เก่า
เป็นจังไดนะครับเป็นชำรุดของไดแน่ โอเคนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตามจุดต่างๆนำเนาะ ระหว่างรอเลขธูปนะคะไปค่ะ
ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูองค์ปู่ที่ ชำรุดนะครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมศาลปู่ดำ บ้านเลขที่ห้า หกแปดค่ะ
เป็นศาล
สถานหม่องนี้ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหม่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ป้าต๋อยกับมาวินก็ได้มา ขอโชคขอลาภมาพ้อศาลใหม่ครั้งแรกค่ะของป้าต๋อยกับมาวินที่มา ศาลปู่ดำเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นม้าคูเนาะค่ะบริวารเพิ่น
อาร์มเคยมา ครั้งแรกนะครับท่านผู้ชม
นี่
แต่ไม่ไม่รู้ว่าหนุ่มอาร์มมาขอเลขหรือเลขเข้าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
นี่เนาะค่ะ เป็นครั้งแรกของป้าต๋อยกับมาวิน แต่ว่าหนุ่มอามเพิ่นมาแล้วล่ะเพิ่นมาเที่ยหนึ่งแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้มาเพราะว่าเพิ่นติดภารกิจเนาะค่ะพอต้องแลก็บ่ได้มา นี่เนาะค่ะเป็นด้านหลัง เอาด้านด้านข้างหลังนี่เป็นสระน้ำใหญ่ เป็นหนองน้ำใหญ่เนาะค่ะท่านผู้ชม ตามด้านหลัง นี่พ่อสอสางบ่เนี่ย เนาะค่ะด้านหลังของศาลปู่ดำ ด้านหลังก็เป็นสถานที่กว้างค่ะท่านผู้ชม ข้างหลังทางนั้นก็เป็นหนองน้ำใหญ่เป็นสระเป็นสระน้ำ ป๊าดอย่างงามเลยค่ะท่านผู้ชมด้านหลังก็เป็นต้นไม้เครือไม้ขึ้นเต็มเลย ตามธรรมชาติเนาะค่ะเนี่ย เอา
ร่มรื่นมากนะครับศาล
เอาเป็นตัวเลขบ่นั่น ตัวเลขขึ้นอยู่ต้นไม้นั่น นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เนี่ยเป็นตัวเลขเห็นบ่อืมนี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นสามเป็นสามเป็นเก้าเป็นสามเป็นเก้าตัวข้างหลังนี่เป็นสามเก้าศูนย์สามเก้าศูนย์เนาะค่ะสามเก้าศูนย์หรือว่าเป็นสามเก้าอืมสามเก้าศูนย์หรือสามเก้าเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมมาต้นไม้ขึ้นเป็นตัวเลขนี่เนาะค่ะหรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดเบิ่งเอาเนาะค่ะตัวบักใหญ่เลยเพิ่นอาจสิให้เห็นเลยก็ได้
เป็นเลขที่ต้นไม้
แม่นนี่เป็นตัวเลขเป็นสามเก้าศูนย์หรือสามเก้าเก้านี่เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เที่ยวไหมฮะ
เขี้ยใหม่หักอืม
นี่บ่
แม่น
สามไอ้ต่อยเห็นเป็นยัง
เป็นสามเก้าสามเก้าศูนย์หรือสามเก้าเก้าหรือว่า
อืม
เนี่ยเบิ่งข้างไกลๆนี่ก็เป็นคือ
แต่ว่าสามนี่ชัดเจนเนาะ
แม่น
แต่ว่าเก้าก็ก็ชัด
เป็นสามเก้าเก้าศูนย์สามเก้าศูนย์หรือว่าอีหยังนี่หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเนาะค่ะเนาะเนี่ยเพื่อเพิ่นสิให้โชค
ตามท่านนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับตัวเลข
ค่ะ ค่ะตามนั้นเนาะค่ะด้านหลังเป็นหนองน้ำสระน้ำบักใหญ่เลย
นะครับด้านหลังนั่นเป็นเป็นสระสระใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม
อืมนี่เนาะค่ะบริเวณด้านหลังศาลก็เป็นสระใหญ่สระน้ำทางนั้น
ไปดูเลขธูปก่อนนะครับ
แต่ว่าร่มรื่นค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าด้านหลังนี่
เลขธูปไหม้ตัวที่สามใกล้จะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม
เนาะค่ะ ตามจุดต่างๆเดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งเนาะ ตามจุดต่างๆเดี๋ยวสิหาเบิ่งมีพศสร้างบ่
เลขธูปได้ สองเจ็ดห้านะครับสองเจ็ดห้าหรือสองหนึ่งห้า
แต่ว่าข้างด้านหลังโอ้ยมีจอมปลวกขึ้น ตามเงาไม้เครือไม้เนาะค่ะ เป็นโพน แต่ว่าศาลเพิ่นสร้างได้สวยงามอีหลีค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าหาพศสร้างก่อนมีพศสร้างบ่สร้างพศเท่าใดเดี๋ยวหาเบิ่งก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม
ใกล้จะหมดแล้วนะครับ
ตามจุด บริเวณต่างๆ เดี๋ยวให้ทางช่องมาวินเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะค่ะ เลขธูป เลขธูปใหม่
ห้าแน่นอนแล้วนะครับท่านผู้ชม
บ่ทันได้เบิดเนาะค่ะ บ่เห็นพศสร้าง
สองเจ็ดห้านะครับสองเจ็ดห้าใกล้หมดแล้วนะครับ
พศสร้างข้างๆด้านข้างนี่บ่เห็นเนาะค่ะท่านผู้ชม ปกติเพิ่นสิเขียนไว้ได้สลักไว้
ว่าโชคดีปัง
ว่าสร้างปีพศเท่าใดเนาะค่ะ
กับการมาขอโชคลาภกับ ปู่ดำในครั้งนี้ ทุกคน
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันเนาะ ว่ามาขอโชคขอลาภกับปู่ดำนี่เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะ เดี๋ยวเนาะค่ะ
ครับท่านผู้ชมสำหรับการ มาสักการะกราบไหว้ขอโชคลาภกับปู่ดำก็
นี่เนาะค่ะ สาธุเด้อปู่ดำสามตัวตรงๆเลยเด้อ เลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขธูปมาขอกับปู่ดำ เป็นงวดของวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ สองเจ็ดห้าเนาะค่ะ สองเจ็ดห้าหรือสองหนึ่งห้า สำหรับเลขธูปกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ
โลกได้
แต่ละหม่องแต่ละบ่อนตามศาลต่างๆก็สิ ทางทีมงานก็สิได้ไปส่องไปเบิ่งไปขอ ให้ท่านผู้ชม
สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
นะคะสำหรับตัวเลขขอให้ท่านผู้ชมโชคดี
ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์
กับศาลปู่ดำค่ะ
มีเซนต์หมู่บ้านกันเดินก็ตลอดเดิน
ตัวไอ้เลข เลขธูปเลขเซียมซีก็ได้เบิ่งได้แยงกันแล้วเนาะค่ะกับพร้อมทั้งตามจุดต่างๆเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะโชคดี กับศาลปู่ดำส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้เฮงๆรวยๆเนาะค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไป กับศาลปู่ดำมาขอ ครั้งแรกเนาะค่ะคิดว่า มาหาปู่ครั้งแรกปู่มักสิให้เข้าเนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้กราบลาปู่ดำพร้อมทั้งลา เอฟ ซี ทางบ้านไปพร้อมๆกัน ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไกลๆก็ขอให้ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงให้มีโชคมีลาภตลอดปีตลอดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ